ไปภาพรรยากาศอยู่ที่เขตบ้านนาคำเนาะสิบบทตะบอกนักลงแต่บดซึ่งเขาขี่รถทีออกกำลังกายเนาะเดี๋ยว้อนสไปรเวย์บอของแถมเนาะที่อยู่ใกล้จุดนี้เนาะซึ่งแต่ก่อนเขาก็เห้ดีทันเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งาวามุนี่บริเวณด้านหน้นเป็นอะไรเนาะนี่เป็นเขตบ้านนาคำส่วนบางนั่นเขาเจ้าเฮ็ดใหม่ทุกคนเขาเจ้าเปิดให้เศร้าเลยนี่ มีคนมาเศร้าแล้วสองรอบนะต่วันยังสองรอบยังโบมีคนเศ้าเลยจุดนี้ก็จะเป็นจุดทำเลที่ดีอีกจุดหนึ่งเลยอยู่เขตืองซิโคนะนะจะมีา้านอาหารว่ามม่อย่างต่างๆหลากหลายเลยมอยนจะเป็่นเป็น้านอาหารฮานจีนเขตน,ๆๆๆๆนี้คนจีนไหล เขาเจ้าเลื่องเรื่องกอจะหมดรอบโองแฮมตัวนี้เนาะมีโรงแฮมจีนเดี๋ยวไปเบิ่งว่าเขาเจ้าอยู่จุดนั้นห่อขับเจ้าจะหยุดข้างหลังเดี๋ยวเอาไปนี่อยู่ทังข้างเบื้องนั้นเนาะขัขเจ้ามักนั่งอยู่จุดนั้นเดี๋ยวไปเบิรงนเน เป็นรุ่นพายเครับมีห้างหางนี่อย่างนะเ่อเริ่เร่ก็นะไปต่อส่วนทีโฟนน บรรยากาศยามแรงรัร่งตะวิททุกคนมีห้านจอดยางนี่อยู่ยจุดนี้จอดยางเปลี่ยนยางมีคลินิกน้ำเนาะอยู่จุดนี้ หานขายเครื่องก่อสร้างนี่จะเป็นหานสแตนเลสมีครบเลยเนาะดูจุดนี้ก็ไดะนี่จะเป็นหานประดับยนต์ตกแต่งรถเนาะซอมแปลงรถฝาบนนั่นจะเป็นปั๊มน้ำมัน่ จำหน่ายเครื่องก่อสร้างมันย่งหลากหลายเลยทางหน้านี้จะเป็นบริษัทอิซูซุขายรถอิซูซุ ไฟไหม้สุดนั่นค่ะเจ้าอัน,อน,อนมางออกแล้วเนาะมางตึกตัวที่ไฟไหม้ออกแล้วนา่าจะคนใหม่มาเข้าเวิทย์ไม่แนะ่ตอนนี้เมามหดส่วนสีโคตรแล้วเนาะเป็นส่วนสาธารณะนะสีโคตรตะบองเอาเผยมา,ายให้ทุกคนได้เบิ่งหลายที่ก็ระดนี้ส่วนสาธารณะนะ ตั้งอยู่บ้านนะครับเมืองสิโครตบองนะครับลองปิจันรนะ์นาะจุดนี้อันนี้เป็นบรรยากาศยามแลนทุกคนส่วนสิโคตอยู่ตอนนี้เราอยู่ทางเข้าเนาะทางเข้าส่วนสิโคตรถที่ใช้ส์ย้อนนี่จะเป็นถนนอ,อาเซียนเจ2ใกล้ๆจุดนี้ก็จะมีร้านขายรถซูซูกิอย่างตอนนี้เดี๋ยวเขาพาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศที่ด้านในครับ อย่าหงุกหงิดนิดนึงเนาะแต่ก่อนมีคนสวนไดุ้กคนเอามาสังเกตเบิ้งมีเนาะแต่ว่ามาช่วงนี้คือบ่เห็นอนะืมขี่ปั่นจักรยานเข้ามาด้านในเลยแบบนี้นี่ก็จะมี้านันฟิน,นเนตนำนาะ จะเป็นส่วนผิวโสดเดี๋ยวเขาคีรติออมส่วนน,นี่เป็นคนางที่เน็บกนแรงมาเห็นจะจำมาลิ้นมา อันนั้นอยูได้ยินแต่เสียงต้องห้องนะโอ้เคาไปรได้มาโดานติบเลยู่ใประมาณเดือนนึงแล้วพวกพระโทษเสียงมาจากอืน่นหุนเดี๋ยแน่งเข้าไปมาด้วย เสียงเขาเจ้าแปงลงรถอทุกคนเนะออทุกคนอันนี้เป็นบ่อนที่เขาเจ้าเอาน้ำทุกคนเป็นแท่งน้ำอยู่นี่เวลาสุกเสื่อนูวไม่หยังมาสมามัครเอาน้ำอยู่นี่ได้เนาะเป็นรถด,ดับเพลิงวัวไม่หยังนะน้ำก็มีหลายเรยื่องจะเป็นหนองแบบนี้เนาะผักตบหลายเลยสองสามพีหลังเนาะ บุมีผักตบเป็นน้ำข่าวจานเลยมาปันนี้มันเกิดหญ้าผักตบนี้ขึ้นมาเต็มเลยบรรยากาศในยามคลายแรงทุกคนเสียงรถก้องเดี๋ยวเขาเขี่รถถีบอ้อมเนาะอ้อมหนองนี่รอบหนึ่งล้องเบนทุกคน นนนบรรยากาศในยามพายเลดงดอกไม้ยี่แถวนี้ตายหมดแล้วมีคนน่ะหักษาเนระมีคนบรุรบัดหักหดน้ำหดหยางก็ตายหมดแล้วอยู่จุดนี้มีหานปีงหานปีงปิด สังเกตเบื่องบนมีคนมาหลายปานไรปกติมีคนมาหลาย,ลยหรือว่าสีแดงๆนั่นนึงผมว่าจึงจะมีเนาะอันนี้เป็นด้านหลัง้า,านขายรถเนาะสุดๆเบื้องนี้จะเป็นส่วน มื่อนี้สังเกตเบิ่งบ่งมีคนมาซิดเบ็ดแต่ละเทื่อเของมาเห็นเขาจะมาอันซิดเบ็ดซิดอย่างตึกเบ็ดเนาะปลาที่เขาเจ้าก็จะจะเป็นปลาข้อปลากิลเล็บไม่ยังวะประมาณนี้แหละปลากิลเล็บตัวนิดน้อยนะเพราะว่าทางนนะคนเราคนเขาคนทางที่ขวางเอินบูบ,บัซื้อนอ้องบอลไปแล้ว เจาจะเอื้นปา่าเป็นอย่างว่าเคิดบ่เลยเขาจะามักตึกจุด,จดนี้อืมบรรยากาศอันยามคลายเลยเย็นๆทุกคนมาจุดนี้เจอสายน้ำบ่ <c oughs> คือว่ารู้สึกว่ามีใส่น้ำมาอุ่นเนอาสายน้ำมันอุ่นทุกคนใสยน้ำมันอุ่นแต่ว่าเย็นๆน,น,นี่จะเป็นน่าจะเป็นน้ำแม่น้ำเนาะ เขตนี้มีน้ำเลิกดด้วยเพราะว่ามีผักฟูขึ้นมาหนองน้ำหยุดจุดกลางนี่เป็นหญ้าหลาน่าน่าน่าจะน้ำตื้นเนาะเพราะามันเกิดหญ้าสูงจุดนี้เลิกดด้วยปลาข้อปลาหยางหลาขาจะใส่เบสใส่หายางได้อยู่เดินต่อทุกคน กี่ภาพอ้อมรอบนึงเนาะขี่อ้อมในประมาณ 3, สามนาทีไปสามนาทีจุดนี้ยังเพอยู่โอ้ลมพัดเย็นแล้วเย็นจ่วยจุวยมาเบ้างนี้เอาไวเอาไปเบ้างนั้น ประมาณนี้เขาจะจุดยานี้เนาะจุดไม้ด้ยยาน,นี่มันเป็นยานแห้งยานอย่างเนาะระดูฮอนอ๋เสียงถด็นน้อยให้ยุ่คุออสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ทุกคนขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามับสมเนาะ ถ้าผิดพลาดกันใดก็ต้องขอโทษขออภัยน้ำพรท่านสมทุกท่านที่เข้ามาติดตามผสมเนาะคิบภาพบรรยากาศเนี่ยยามค่ายแรงอยู่บ้านเฮาให้ทุกคนได้เบิงเนาะให้ทางบรรดาเอฟซีที่อยู่ต่างประเทศเนาะบางทีเพื่อนบ่ได้มาลาวหลายปีหลายฟ้ามาปีสามารถคิดฮอด้านเกิดเบิงนอนก็สามารถเบิงคลิปของเราได้เนาะหาก็คลิปได้บ่ละเอียดบันไดเนาะโดยพาะประมาณทุกคนยังว่าบ่เกง่งยังถ่ายบ่เก่งบันไดเนาะประมาณนี้ทุกคน เอาแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปทุกคนสบายดี